โรงเรียนหนองหลวงศึกษาเป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร ตั้งอยู่ตำบลหนองหลวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 638 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษารวมจำนวนทั้งสิ้น 45 คน ภายใต้บริหารงานโดย นายภัทรพลประเสริฐแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองหลวงศึกษา นายวิเชียรมัตตลาช รองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองหลวงศึกษา
มิติที่ 1 ห้องเรียนคุณภาพระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน องค์ประกอบที่ 1 คุณภาพครู ด้านที่ 1 ด้านบริหารจัดการชั้นเรียน ตัวชี้วัดที่ 1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน มีการเก็บรวบรวมข้อมูลของผู้เรียนตามสภาพจริง จัดทำเอกสารประจำชั้นเรียน จัดเก็บข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบง่ายต่อการค้นหาและนำมาใช้ มีการบันทึกข้อมูลเป็นปัจจุบัน ใช้สารสนเทศในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียนรวมถึงการตรวจสอบ รายงานข้อมูลสารสนเทศเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลอย่างเป็นระบบเป็นปัจจุบัน มีการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง จัดกิจกรรมป้องกันแก้ไขและพัฒนาผู้เรียนสนับสนุนช่วยเหลือนักเรียน สรุปผลและรายงานการติดตามดูแลช่วยเหลือผู้เรียนต่อผู้เกี่ยวข้อง มีความครบถ้วนสมบูรณ์เป็นระบบเป็นที่ประจักษ์และเป็นแบบอย่างที่ดี ตัวชี้วัดที่ 3 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการประชุมผู้ปกครองประชาสัมพันธ์กิจกรรมและแจ้งข่าวสารของโรงเรียน ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในการวางแผนจัดการศึกษา มีการรายงานผลการประเมินพัฒนาการให้ผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทราบ ด้านที่ 2 ด้านการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1 การพัฒนาหลักสูตร มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครบถ้วนตามองค์ประกอบของการจัดทำและพัฒนาหลักสูตร มีการประเมินการใช้หลักสูตร ตัวชี้วัดที่ 2 การออกแบบการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำโครงสร้างรายวิชาแบ่งเป็นหน่วยการเรียนรู้ได้ครอบคลุมมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด ผลลัพธ์การเรียนรู้ สอดคล้องกับโครงสร้างเวลาเรียนตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด จัดทำแผนการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบสำคัญได้แก่ เป้าหมายการเรียนรู้ วิธีการจัดการเรียนรู้ สื่อแหล่งเรียนรู้ วิธีการและเครื่องมือการวัดประเมินผล สอดคล้องสัมพันธ์กับเป้าหมายการเรียนรู้มีความครบถ้วนสมบูรณ์เป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ 3 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีลำดับขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ แบ่งเวลาในแต่ละขั้นตอนได้เหมาะสมกับกิจกรรม ลักษณะกิจกรรมเป็น Active Learning สามารถตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคล กระบวนการเรียนรู้ส่งเสริมให้เกิดสมรรถนะตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด ใช้สื่อ เทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 4 การสร้างจัดหาพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้ มีการผลิตจัดหาสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายเหมาะสมกับวัยและความสนใจของนักเรียน มีระบบควบคุมการผลิต จัดหาและการใช้สื่อ แหล่งเรียนรู้ สามารถพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ มีความครบถ้วนสมบูรณ์เป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ 5 การวัดและการประเมินผล จัดสร้างเครื่องมือวัดและประเมินผล สอดคล้องกับเป้าหมายการเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาใช้ในการพัฒนานักเรียนเป็นรายบุคคล จัดทำวิจัยในชั้นเรียน รายงานผลการประเมินให้นักเรียนและผู้ปกครองทราบความก้าวหน้า มีความครบถ้วนสมบูรณ์เป็นระบบ องค์ประกอบที่ 2 คุณภาพนักเรียน ตัวชี้วัดที่ 1 ความสามารถในการอ่านเขียนของผู้เรียน ผู้เรียน75%มีความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ อยู่ในระดับดี ตัวชี้วัดที่ 2 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรของผู้เรียน จำนวนผู้เรียน80%ขึ้นไปมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด มิติที่ 2 ผู้บริหารคุณภาพ ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการ ตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตร การจัดทำปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผลการนำไปใช้จัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา และรายงานการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2 การบริหารจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ การออกแบบการเรียนรู้เน้นกิจกรรมที่ปฏิบัติจริง ส่งเสริมให้ครูใช้สื่อและนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 3 การบริหารการวัดและประเมินผล จัดทำคู่มือวัดประเมินผลการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา จัดทำปฏิทิน และสนับสนุนให้ครูใช้การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีการนิเทศกำกับติดตามการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 4 การนิเทศภายใน กำหนดผู้รับผิดชอบงานนิเทศภายในของสถานศึกษาจัดระบบข้อมูลสารสนเทศเพื่อวางแผนการนิเทศจัดทำแผนการนิเทศภายในประเมินผลการนิเทศและนำผลการประเมินมาปรับปรุงระบบนิเทศของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 5 การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมีแผนงานส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในสถานศึกษาเลือกใช้ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา มีการนิเทศกำกับติดตามการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 6 การวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพสถานศึกษากำหนดนโยบายในการแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ส่งเสริมสนับสนุนครูแก้ปัญหาทำวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ นิเทศกำกับติดตาม การแก้ปัญหานำผลการแก้ปัญหาหรือวิจัยไปใช้เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ และรายงานการแก้ปัญหา ตัวชี้วัดที่ 7 การประกันคุณภาพการศึกษามีการสื่อสาร แนวทางหลักการและวิธีการประกันคุณภาพการศึกษา แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาจัดทำแนวปฏิบัติในการประกันคุณภาพการศึกษา นิเทศกำกับติดตาม การประกันคุณภาพการศึกษา สะท้อนผลการประเมินคุณภาพ นำผลการประเมินไปกำหนดนโยบายและแนวปฏิบัติเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ด้านที่ 2 การส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารตามหลักธรรมาภิบาลผู้บริหารสถานศึกษาประพฤติปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการควบคุมกำกับ การปฏิบัติงานยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และมีการสรุปรายงานผลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2 การบริหารแบบมีส่วนร่วมวางแผนพัฒนาการจัดการเรียนรู้ร่วมกันกับครู จัดตั้งกลุ่ม ชมรม สมาคม หรือภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเช่น คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครอง ระดมทรัพยากรเพื่อสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และรายงานผลการใช้ทรัพยากร เพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ในการพัฒนาผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 3 การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพจัดทำแผนพัฒนาตนเอง ดำเนินการพัฒนาตนเองตามแผนนำผลการพัฒนาตนเอง ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพสรุปองค์ความรู้และสื่อสาร ให้ครูผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สามารถนำไปใช้พัฒนาการจัดการเรียนรู้มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ 4 การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา มีการกำหนดมาตรฐานพลังงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา มีแผนสรรหาการพัฒนาความรู้ทักษะ และคุณลักษณะของบุคลากรให้เหมาะสมกับมาตรฐาน ยกย่องชมเชยให้รางวัลครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่มีผลงานในการพัฒนาการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 5 การพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนกำหนดแผนพัฒนางานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน วางแผนการดำเนินงานขั้นตอนงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน นิเทศกำกับ ติดตามงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเมินสรุปผลการดำเนินงาน และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตัวชี้วัดที่ 6 การบริหารจัดการการเงินงบประมาณและสินทรัพย์มีระบบจัดการการเงินงบประมาณและสินทรัพย์ถูกต้อง ตามระเบียบกฎหมายแบบแผนของทางราชการ มีความโปร่งใสและตรวจสอบได้เป็นปัจจุบัน ตลอดจนนำเทคโนโลยีมาการบริหารจัดการอย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ 7 การบริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ บริหารจัดการอาคารสถานที่ใช้ประโยชน์เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา ทั้งทางด้านกายภาพทางวิชาการ และทางธรรมชาติมีความปลอดภัยถูกต้องตามหลักสุขลักษณะ เสริมสร้างบรรยากาศให้ผู้เรียน และบุคลากรในสถานศึกษาอยู่อย่างมีความสุข มิติที่ 3 ผลงานคุณภาพ ผลงานคุณภาพที่เป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนหนองหลวงศึกษา เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ แสดงรูปแบบการบริหารสถานศึกษาออกมาเป็นโมเดลในชื่อว่า NST Model เพื่อยกระดับคุณภาพการบริหารสถานศึกษา ครบตามวงจรบริหารงานคุณภาพ PDCA วางแผน ปฏิบัติ ตรวจสอบ ปรับปรุงการทำงานอย่างต่อเนื่อง พัฒนาต่อยอด จะแสดงออกเป็นส่วนประกอบการบริหารของโรงเรียนหนองหลวงศึกษา ดังนี้ N Network การสร้างเครือข่ายร่วมพัฒนาการจัดการศึกษา S Smart and Sufficient พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความพอเพียง T Target กำหนดค่าเป้าหมายของสถานศึกษา E Education การจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ A Assessment ตรวจสอบ ประเมินผล สะท้อนกลับเพื่อปรับปรุง พัฒนาต่อยอด M Method ปรับปรุงพัฒนาการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ